วันนี้ก็มาขอบคุณโทอีครับเสี่ยศักดาคุณนีน่า
<chuckles>
ก็ คุณหมอฟ้าอาจารย์หมอฟ้า
ไม่ ไม่มีอะไรพี่
เฮียฮอ
เป็นห่วงเป็นห่วง
ก็ วันนี้เสี่ยศักดา มีคำสั่งด่วนให้สารวัตรสุนมาพบ กับคุณแม่ลี่สารวัตรลี่เรื่องมาพบเกี่ยวกับชินโจ
<laughs> โอ้พี่ก็พูดซะ
วันนี้
<laughs>
ก็อยากรู้ว่า เดี๋ยวก็เอาไว้
อืม
เป็นสติเตือนใจว่าเสี่ยศักดามีความคิดยังไงกับชินโจครับ
เป็นห่วงครับเป็นห่วงเป็นห่วงอนาคตครับ
ครับ
เพราะว่าชินโจมันเด็กเก่งครับ ผมไม่อยากให้ไป ขับมอเตอร์ไซค์แล้ว เกิดอุบัติเหตุ ไออะไรนะ กีฬาประเภทนี้มันอยู่ไม่ยาวครับแต่ความรู้ที่อยู่กับเราและความสามารถที่อยู่กับเรามันอยู่ยาวกว่าครับ แค่นี้ครับ
ก็จะบอกหลานว่า ก็ ขับได้เล่นได้แต่ว่าไม่ต้องไป
เล่นได้เล่นได้เล่นได้อย่าจริงจังกับมันเยอะเกินไปอย่าไปเอามาเป็นอาชีพครับไม่ได้อาชีพนี้ไม่ยั่งยืน
ครับ ไม่ถึง60
ไม่30ก็ไปแล้วครับ
ครับ
30ก็ไปแล้วครับ35อะไรเงี้ยไปแล้วไปแล้ว ไม่ยาวไม่ยาว
แต่ถ้าเขาชอบเราก็เอารถไว้ให้เขาขับไปออกกำลังกายไปนู่นนี่
อาได้ๆๆ
แต่ไม่ต้องไปให้สุด
ไม่มีใครไปสุดสักคนเลย
ครับ
สุดก็สุดท้ายก็เลิกอยู่ดีผมเห็นมาหลาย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 คนแล้ว
ครับ
ไม่มีใครไปจนถึง60แล้วจนเป็นแชมป์โลกตลอดทุกสมัยทุกสมัยสุดท้ายก็มีคนอื่นมาแซงอยู่ดี ไม่มีทาง
แม้กระทั่งเขาทราย
แน่นอนแน่นอนครับ บัวขาวยังลงเลย
ครับ
บัวขาวแค่ไปต่อยโชว์เฉยๆตอนนี้
ครับ
ครับ แค่นั้นเองกีฬามีแค่นั้นนะครับ
ก็ฝากบอกชินโจว่า
<chuckles>
ไม่ได้ให้เลิกแต่ว่าออกกำลังกายได้
ใช่ๆผมอยากเด็กเด็กเด็กเขาเก่งเด็กเขาเก่ง
เล่นได้แต่ว่า
เด็กเขาเก่งเขามีความสามารถอยู่เขามี ผมเห็นเด็กเขามีความฉลาดนะ แต่ ไอ้เรื่องกีฬาไม่อยากให้ไปแต่อยากให้เขาไปเป็นตำรวจก็ได้ตำรวจที่ดีเป็นหมอที่ดี เป็นวิศวกรที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเขาทำได้อยู่แล้วครับ ผมเชื่อว่าเด็กคนนี้ทำได้ครับ จริง ก็วันนี้ ที่คุยกับพี่สุนก่อนมาผมตั้งวิเคราะห์ตั้งแต่ผมเห็นในเฟซแล้วนะ ผมไม่ใช่ว่าจะมานั่งคุยตอนนี้แล้วนั่งคุยกับแมวไม่ได้ว่ะนั่งเฮ้ย ถ้าเกิดมีโอกาสได้คุยผมก็จะอยากจะคุยอย่างนี้แหละครับคุยวันนี้แหละที่ผมคุยวันไปเมื่อกี้นะครับ
ก็
ประมาณนั้น
เมื่อวานซืน อาจารย์หมอก็ให้เลิก ก่อนหน้านี้ก็เฮียฮอก็อยากให้หลานเลิก ก็เขาบอกเราเนี่ย เขาก็รักชินโจแหละแต่ว่า ต้องไปถามคุณแม่เขาหลังจากอาจารย์หมอพูดเสร็จกับคุณหมอพูดเสร็จชินโจบอกว่าไงนะ
ไม่
จะเลิกไหม อาจารย์หมอบอกว่าชินโจจะเลิกไหม ชินโจบอกว่า
ไม่
ไม่ ก็ต้องรอดูกันต่อไปคุยกับเขาดีๆนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็เลิกเองแหละ
ครับ
สักวัน
ครับ
หนึ่งถ้าเขาถึงจุดจุดหนึ่งที่เขาพอแล้วเขาจะเลิกเองครับ
อันนี้ก็
ก็เหมือนตอนผมบินพารามอเตอร์อ่ะ
ขอบคุณ ครับ
ผมไม่เคยคิดเลยนะว่าผมจะเลิกพารามอเตอร์ได้
ครับ
ก็บินไปด้วยความรักด้วยความใคร่กับมันอะไรเงี้ยสุดท้ายผมก็ไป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 ตรงไหนเห็นตรงไหนก็ไปไปเพื่อนชวนไปตรงไหนก็ไปสุดท้ายมันก็เลิกเอง
แม้กระทั่งเราไปที่วังเวียงกันนะ
ก็ไป
สปป.ลาวเราก็ไปกันนะ
แต่นี่มาชวนผมไปอ๋อไม่เป็นไรครับพี่อะไรอย่างเงี้ยไม่ไป ประมาณนั้นประมาณ
มันผ่านนะมันผ่านช่วงเวลา
มันเกินจุดนั้นมาแล้วไงอะไร
ใช่ครับ ก็คิดถึงเฮียมานะ ทีนี้ก็ขอบคุณเสี่ยศักดานะครับที่คุณรีน่าบริษัทโทอินะเอนจิเนียริ่งที่ ก็ยอมรับเลยตรงว่าเป็นสปอนเซอร์ทางเรียบให้ชินโจนะครับ รถคันที่ชินโจเอามาซ้อมนี่ก็ ขอบคุณนะครับนะวันนี้เราก็มาขอบคุณ
อืมพี่ก็
นะครับแล้วก็มานั่งทานอาหารเนี่ยครับ
<laughs>
โทอิเอนจิเนียริ่งครับบ้านไม้สักครับ ธรรมชาตินะครับข้างๆนะครับริมคลองครับ ก็ตอน ก็คบกันมาน่าจะร่วม10 ปีแล้วครับตั้งแต่ ดึงร่มด้วยกัน
10แล้วแหละ รู้จักกันมา 10 ปีแล้ว
นะ ดึงร่มด้วยกันมาตั้งแต่บริษัทเก่านะครับอยู่เช่าที่เขาอยู่บินมาเปิดบริษัทแต่ทุกวันนี้ก็ ถือว่าเป็นบุคคลหนึ่งนอกจาก นายหมานอกจากตรงตรงมอเตอร์แล้วก็ โทอิเอนจิเนียริ่งนะครับประสบความสำเร็จในชีวิตครับ ตัวนี้มีหลักครับ ก็ ไม่ต่ำกว่า100 ล้านขึ้นนะครับไม่จะพูดมากกว่านั้นก็ไม่ได้ครับเดี๋ยวมาตรวจสอบเป็นพันล้านก็ไม่ได้ครับวันนี้ก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณเสี่ยศักดาที่มาให้ข้อคิด ถามว่าผมรู้เลย ถ้าพูดง่ายๆตามสุภาษิตคำบางเปยก็ อ้าปากก็เห็นไรฟันว่า เป็นห่วงหลานนะครับแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ห่วง คุณหมอก็เตือนเฮียฮอก็เตือนหลายคนน้องปิงเสี่ยปิงก็เตือนแต่ว่า ไม่รู้เราจะ ออกกุศโลบายไงในเมื่อเขาบอกคุณหมอว่าไงนะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาคุณแม่คุณหมอบอกว่าเลิกให้คุณหมอได้ไหม
ไม่เลิก
คุณหมอฟ้า
ไม่เลิก
บอกไม่ ไม่เลิก
ก็เดี๋ยวเราต้องใช้จิตวิทยากับเขาเรื่อยๆครับ คุยกับเขากับทีมงาน นี่ครับบรรยากาศ บริษัทโทอิเสี่ยศักดาครับ ถามว่าสายสัมพันธ์นี้มาจากไหนครับ มาจากกีฬาพารามอเตอร์ครับนี่ครับ บ้านไม้สักหลังใหญ่ ครับเนื้อที่ หลายไร่ครับอยู่ริมคลองนู่นนะครับ ยาวเหยียดเลยครับ คลองสำโรงครับ พบกันในคลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ นี่ครับ เจ้าพันเอก อันเซเชียนครับ บรรยากาศริมคลองครับนี่ท่านผู้ชม ไม่ได้กันง่ายๆครับ นี่ครับคลองสำโรงครับสวัสดีครับ